ไอ้เหี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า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  อย่า โอเคครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆของเราเนี่ย ขึ้นแรงหรือลงแรงกันนะครับ งั้นก็ไป let's go
Round one, fight!
เก็บเรือมาได้ไหม สวยสวย
Double kill.
แลกเลือดดีแลกเลือดได้อยู่แลก
เออเขาเขาเข้าสุดอ่ะ
เลือด
กูกูกูเข้าสุดอ่ะกูเข้าสุดอ่ะตอนนี้ คือคือคือใครจะเตะมัน
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าละเข้าละ
ใช่ใช่ สวย
คือสุดอ่ะคือสุดอ่ะ
ได้ป้อมได้ป้อมแล้ว อ่าไอ้นี่แกะไม่เหลี่ยม
เอาเอาผิดด้านเราเร็วมาทำไรอ่ะเร็วมา
เล่นได้ว่ะ
ขย่าไป
แปลกๆนะ
ไม่ได้ไม่ได้เอาขย่ามัน ด้าเปิดตัวอะไร ทำอะไร สวย เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้อุ้ย
เล่นแล้วเล่นเล่นได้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 
เข้าว่ะ
ได้เลยได้เลย
เอาเลย
เฮ้ย ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวมาเลยมาเลยอืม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  อืมอืม อืมอืมอืมแตกเลย น้ำเคลียร์คลิปหมดได้ไหม
โอ้โหไม่ตายด้วยนะ
ไหวปะเนี่ย เชื่อ
โอ้โหยับว่ะ เย็นเย็นใจเย็นเย็น เวลาไม่เปรียบ
เฮ้ยดูดเลือดไอ้เหี้ยดูดเลือดไม่ติด
เยอะไม่รู้
อุ้ย อย่างนี้ แลกเลือด เหี้ย ไม่ใช่ว่ามันจะไปดาร์กไง โอเค โอเค จะผ่านศึกไปเฮ้ย เชี่ยเอ้ยโดนตันตันแล้วก็ตันอ่ะโอ้พอแล้ว เออ
ของเรากำลังถูกโจมตี
แต่เราจะกลับไปอยู่แรงเดิมกันจริงๆเหรอเนี่ย
Round two. Fight.
นี่ก็เปิดกูตอนแรกเลยเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวโดนคำคมเดี๋ยวโดนคำคมพวกเนี้ย ปุ๊บมีเหี้ยวผ่านหน้าโอ๊ย เราจัดเลย โดนโดนโดนอย่าให้รู้อย่าให้รู้ รู้คนคนกัน เฮ้ย เฮ้ยมันยังบินหนีไม่ได้เว้ย
มันจะตายของ
เฮ้ยช่วยด้วย นี่กระสุนไปหนึ่งเม็ด อะไรครับซีซี่ โดนสักเม็ดหนึ่งดีโดนคำคม
โอ้โหแล้วไปเหยียบตอนไหน
เฮ้ยกูผิดด้านกูผิดด้านโดนคำคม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 เออคำคมโจ๊กเกอร์ จะไม่มีการสลับเลยเฮ้ย เฮ้ยคน รอรอรอ
บอกเลยรอดเฉย
รอปุ๊บโดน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 กูฟาดโดนกูฟาดบอกเลย ขอคำคมทีนึงนี้ขอคำคม คำคมโดนโดนโดนขอเปี้ยงนะโอ๊ย แม่งเฮ้ยชอบขัดจังวะ
หัวคิตตี้ไอโก้
เฮ้ยมันเก็บเมดอะมันเก็บเมด อืม อืมไอเชี่ยมันมาโอ๊ยน้ำดูกูอ่ะ
โห ตัวปืนนี้มันน่าจะ
Double kill.
เออคำคมโจ๊กเกอร์คำคมคำคม เฮ้ย เทนเอ้าเชี่ยไปโดนคีป ไอ้เชี่ย เชี่ยกูโดนล้อมกูโดนล้อม โอ้คำคม โอ้โหมันแรงเกินไป เฮ้ย จังหวะชีวิต ใจเย็นๆทุกคนคำคมโจ๊กเกอร์มาแล้ว อืมอืม ปึ๊บ ปัง headshot โดนคำคมโจ๊กเกอร์นะ โอ้มโดนคำคม ไอ้กด skill ไม่ติดไอ้เชี่ยกูจะตาย โดนคำคมไอ้เชี่ยคำคมโจ๊กเกอร์ไอ้
แม่
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยหนีดีกว่า
นี่นี่นี่
เชื่อมันจะตายโอ้ โอ้ย เวละ
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ้วมืออ้วมือ
อย่าล่อมาทางนี้นะ
ใจ ตัวเอง ไม่ห้าไม่ห้า
โอ้ย เรียกฟอสเกิด
ล้างหก
กูเกิดกูเกิดกูเกิด ดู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  ไอ้เหี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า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  ไอ้เหี้ย อย่า อย่า
เอ้ยเหี้ยไอ้สัส
You win!
มึงหานี่